หก แฟชั่นสุดแปลกของยุโรปในอดีต หน้าเกลี้ยงเกลาปราศจากขน ในช่วงยุคศตวรรษที่ สิบเอ็ด แฟชั่นเสื้อผ้ามีการเปลี่ยนแปลงช้ามาก เนื่องจากพวกวัสดุในการตัดเย็บก็คือของที่หาได้จากท้องถิ่นเท่านั้น นอกจากนั้นเทคนิคการตัดเย็บก็ยังเป็นแค่แบบพื้นฐานอยู่ ทำให้พวกผู้หญิงที่มีสถานะทางสังคมสูงกว่า ต้องพยายามหาอะไรที่จะทำให้ดูแตกต่างจากชนชั้นธรรมดา ในเมื่อใช้เสื้อผ้าเป็นตัวบ่งบอกไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีการกำจัดเส้นผมและเส้นขนที่อยู่บนใบหน้าแทน ซึ่งผมหรือขนที่ว่านี้ก็คือ คิ้ว ขนตา และไรผมตรงหน้าผาก ซึ่งสาวๆชนชั้นสูงเหล่านี้จะต้องถอนออกทุกๆวัน ผลที่ได้คือใบหน้าเกลี้ยงเกลาและหน้าผากสูง แลดูคล้ายกับเอเลี่ยน แฟชั่นนี้ได้รับความนิยมกันอย่างยาวนานจนถึงสมัยของพระนางอลิซาเบธที่หนึ่ง รวมเวลายาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี เครื่องประดับศีรษะ พอเข้าสู่ช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ก็มีเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆสำหรับสาวๆเกิดขึ้นมาอีก นอกจากหน้าเกลี้ยงเกลาแล้ว ชนชั้นสูงจะต้องสวมใส่เครื่องประดับศีรษะ ซึ่งประกอบขึ้นจากเครื่องประดับหรูหรามากมาย ยึดติดกันไว้โดยเส้นลวด โดยเครื่องประดับศีรษะที่ว่านี้จะมีรูปทรงอย่างไรก็ได้ แล้วแต่ความสร้างสรรค์ของแต่ละคน แต่ยิ่งอลังการมากก็หมายถึงว่าเป็นผู้มีอันจะกิน ดังนั้นเครื่องประดับศีรษะพวกนี้จึงออกมามีหน้าตาแปลกประหลาด และกลายเป็นที่ขบขันล้อเลียนกันในหมู่ประชาชนทั่วไป อย่างไรก็ตามเทรนด์นี้ก็ได้รับความนิยมเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อย ปี ผ้าปิดน้องชาย นอกจากแฟชั่นสำหรับผู้หญิงแล้ว ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ก็มีแฟชั่นสำหรับผู้ชายด้วยเหมือนกัน เรามักจะเห็นภาพผู้ชายในยุคนั้นสวมกางเกงตัวเล็กรัดติ้วกันเป็นประจำ แต่ความจริงแล้วกางเกงนั้นไม่ใช่กางเกงเต็มตัวแบบสวมอย่างที่เราเข้าใจ แต่เป็นแบบขาสองข้างแยกกัน และจะมีชิ้นผ้าที่เรียกว่าคอสพิสใช้ปิดตรงกลาง ซึ่งในช่วงแรกๆก็เป็นแบบผ้าเรียบๆปิดไว้ แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงศตวรรษที่ สิบหก เริ่มมีการดัดแปลงในแผ่นปิดนี้ให้มีรูปร่างต่างๆ และยื่นออกมาอย่างเด่นชัด ที่โด่งดังมากๆ ก็คือชุดเกราะของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ซึ่งส่วนของคอสพิสจะเป็นเหล็กยื่นออกมาอย่างโดดเด่น รองเท้ายกพื้นสูง คือรองเท้าพื้นแบนยกสูง ที่ทำมาจากไม้ ซึ่งมีมานานแล้ว จุดประสงค์ของรองเท้านี้จริงๆแล้วก็คือ ใส่เพื่อลุยโคลนหรือกองมูลสัตว์ เพื่อที่ชายกระโปรงของผู้สวมใส่จะได้ไม่เลอะเทอะ แต่เมื่อชาวอิตาลีในศตวรรษที่ สิบสี่ นำเอารองเท้านี้มาดัดแปลงโดยใช้ผ้าไหมและเครื่องประดับตกแต่ง รองเท้านี้จึงกลายเป็นเทรนด์แฟชั่นใหม่ กลายเป็นที่นิยมในหมู่ชนชั้นสูง โดยความสูงของรองเท้าจะเป็นตัวบ่งบอกฐานะ ทำให้มีรองเท้าบางคู่สูงถึง สามสิบ นิ้ว และคนที่ใส่จะต้องมีคนคอยช่วยจูงจึงจะสามารถเดินได้โดยไม่ตกลงมา รองเท้าแบบนี้เป็นที่นิยมไปจนถึงช่วงยุคปี คศหนึ่งพันหกร้อย จึงจะเสื่อมความนิยมไป และกลายเป็นรองเท้าส้นสูงแบบที่เราคุ้นเคยกันมาแทนที่ วิกผมอันใหญ่ เทรนด์นี้เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด เมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ พระราชาแห่งฝรั่งเศสในตอนนั้น เริ่มมีอาการศีรษะล้าน ซึ่งในตอนนั้นถือเป็นเรื่องน่าอับอายมาก พระองค์จึงเริ่มสวมใส่วิกผมลอนขนาดใหญ่ เพื่อปกปิดศีรษะไว้ เมื่อเห็นดังนั้นพวกขุนนางข้าราชบริพารในวัง ก็เริ่มสวมใส่วิกตาม ด้วยความที่สมัยนั้นวิกเป็นของที่มีราคาแพงมาก และการดูแลรักษาก็ยุ่งยาก ทำให้มันเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าผู้สวมใส่คือผู้มีอันจะกิน ที่มีสถานะทางสังคมชั้นสูง เทรนด์นี้ดำเนินไปเป็นเวลาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี หลังจากนั้นช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศส เทรนด์นี้ก็ได้กลับมารับความนิยมอีก โดยผู้หญิงในยุคนั้นจะสวมวิกขนาดใหญ่ ซึ่งสูงได้ถึง สอง ฟุต ประดับด้วยเครื่องประดับผมอันเล็กๆ ผู้ที่นำเทรนด์นี้ที่สุดในยุคนั้นก็คือพระนางมารีอองตัวเนต ซึ่งมักสวมใส่วิกอันใหญ่โตอลังการกว่าใครเพื่อน วิกเหล่านั้นมักจะถูกสวมใส่ตลอดเวลาเป็นเวลานานๆ โดยไม่มีการสระหรือหวีเลย ทำให้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์พวกเห็บเหาต่างๆ กระโปรงสุ่มไก่ เป็นที่นิยมในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด โดยเริ่มจากชนชั้นสูงในวังที่ชอบใส่กระโปรงสุ่มแบบใหญ่ๆ โดยเฉพาะชุดกระโปรงของพระนางมารีอองตัวเนต ซึ่งกระโปรงมีความกว้างมากจนไม่สามารถนั่งเก้าอี้ธรรมดาได้ กระโปรงแบบนี้ทำให้ชีวิตของผู้หญิงในสมัยนั้นลำบากกันมาก เพราะขนาดที่ใหญ่มากทำให้บางครั้งเข้าออกประตูไม่ได้ เวลาเข้าโรงหนังหรือโรงละครโอเปร่าก็ต้องจ่ายเงินซื้อตั๋วที่นั่งด้านซ้ายและด้านขวาเพิ่ม จึงจะสามารถนั่งได้ นอกจากนั้นกระโปรงแบบนี้ยังอันตรายมากอีกด้วย เพราะชายกระโปรงมักจะติดไฟเมื่อเข้าใกล้เตาผิงหรือเทียน โดยคนใส่ไม่รู้ตัว รวมถึงกระโปรงทรงนี้เมื่อถูกลมพัดแรงๆแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนร่มชูชีพอย่างดี
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ